ถ้าคุณอยากไปได้ไกลกว่าคนอื่น ฟังให้จบ เพราะนี่คือ 10 หัวข้อที่จะทำให้คุณแซงหน้าคนส่วนใหญ่ ข้อที่ 1 ลงมือทำทันที คนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม อย่ารอให้พร้อม เพราะไม่มีวันพร้อมจริงๆ ข้อที่ 2 วินัยสำคัญกว่าความรู้สึก อย่ารอให้มีแรงบันดาลใจ เพราะมันมาแล้วมันก็ไป แต่วินัยทำให้คุณก้าวหน้าต่อไปได้ในทุกวัน ข้อที่ 3 เลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแรงผลักดัน ถ้าคนรอบตัวไม่ทำให้คุณดีขึ้น จะยากที่จะก้าวไปไกลกว่าเดิม ข้อที่ 4 ฝึกคิดแบบเจ้าของ ไม่ใช่ผู้ตาม ถามตัวเองเสมอ ถ้าเป็นเจ้าของ คุณจะตัดสินใจยังไง ข้อที่ 5 จัดการเวลาเหมือนเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุด เพราะเวลาเท่ากับชีวิต คุณเสียไปแล้วเอาคืนไม่ได้ ข้อที่ 6 เรียนรู้ทุกวัน แม้แค่ 1% เก่งขึ้นวันละนิด แต่ต่อเนื่อง 1 ปี เท่ากับเปลี่ยนชีวิต ข้อที่ 7 กล้าที่จะถูกวิจารณ์ เสียงวิจารณ์คือสัญญาณว่าคุณกำลังทำอะไรที่ต่างจากคนอื่น ข้อที่ 8 ลงทุนในตัวเองก่อนลงทุนอย่างอื่น เช่น หนังสือ คอร์ส เมนเทอร์ คือการลงทุนที่คืนกำไรสูงสุด ข้อที่ 9 เลิกโฟกัสปัญหา โฟกัสวิธีแก้ คนธรรมดาเห็นแต่ปัญหา คนที่ไปได้ไกลจะมองหาทางออก ข้อที่ 10 อย่าหยุดแม้เหนื่อย ทุกคนเหนื่อยเหมือนกัน แต่คนที่ไปได้ไกลคือคนที่ยังทำต่อแม้เหนื่อย จำไว้ คุณไม่ต้องเก่งที่สุด แค่ต่อเนื่อง และจริงจังกับมันมากกว่าคนอื่น คุณก็ชนะแล้ว ถ้าชอบแนวนี้กดไลค์เก็บไว้ เพราะมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ ขอบคุณนะคะ